สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกคนสวัสดีสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เรามาอีก หนึ่ง ตอน <laughs> จะบอกว่าเป็นมือใหม่อะนะไม่ใช่ว่าตัวเองเป็นยูทูบเบอร์ดีกว่าขอแบบมาพูดไลฟ์สไตล์กันดีกว่าวันนี้ เรื่องจากเรามาที่สยามใช่ไหมแล้วมาที่สยามทีไรเนี่ยผมก็จะมากับน้องเพื่อที่จะมากินข้าวใช่ป่ะวันนี้ก็เลยแบบ กลับมากินในร้านที่แบบ รู้สึก happy อะนะครับคือเทนโจ บอกว่าร้านเทนโจ ยังไม่มีเทนโจจะบอกว่าคือมันคุ้มอ่ะไม่ได้คุ้มอย่างเดียวเด็กผมว่าอาหารเขาดีด้วยแหละนะครับมีทั้งแบบแซลมอน sashimi ขวด ยังไม่ได้ล้างมือเลยเดี๋ยวต้องล้างมือนะคือแบบดีอ่ะนะแบบเขามีตั้งแต่เซ็ตตั้งแต่499บวกๆใช่ป่ะแล้วก็แบบ มีเยอะอ่ะเดี๋ยวค่อยดูอาหารจริงกันดีกว่าแบบดูอันนี้อาจจะแบบแต่ที่ใครที่ชอบทานเนื้อผมบอกว่าโอเคมากเลยอ่ะคือแบบมีหลายๆอย่างเลยนะครับไม่แบบเป็นเนื้อริบอายสันคออะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายแบบ เยอะอ่ะและที่ผมชอบสุดก็คือ sashimi ชาติที่แล้วสงสัยว่าเกิดเป็นปลาหมึกเป็นปลาแซลมอนมั้งแบบ ชอบกินมากคือแบบคุณแม่บอกว่า หนุ่มเป็นซีอุยเหรอ ไม่ได้เป็นซีอุยนะครับแบบชอบอะไรที่แบบมันอร่อยอ่ะมันสดอ่ะคือกินแล้วแบบ fresh มากมันแบบมันจริงๆนะเป็นคนที่แบบ enjoy eating มากๆเลยอ่ะนะครับ ถ้าภาษาจีนเขาเรียกนะสยามเหินไอชื่อชอบกิน นี่ เขาว่า safety ให้เรา นะครับ หนึ่งคนหนึ่งเซต นะ แต่ไงก็เตรียมสเปรย์แอลกอฮอล์กับตัวเองไว้ด้วยแล้วกันนะครับแต่อย่าเอาสเปรย์แอลกอฮอล์ฉีดอาหารนะเขารณรงค์แล้วว่าไม่ต้อง กินเถอะมันไม่ถึงกับตายนะครับมันร้อนร้อนร้อนหน้าแล้วเนี่ยนะครับก็ น้ำพูดถึงน้ำในช่วงโควิดอาจจะแบบไม่ได้ไปกดเองใช่ป่ะเพราะว่ามันก็มีความอันตรายเนาะน้ำก็จะแบบเขาจะมีเอสให้นะครับเอสกับน้ำผลไม้ผลไม้มีน้ำองุ่น อะไรวะ มีองุ่นมี ชามัทชานะชาเย็นเนาะเอ้ยไม่ได้ชาเย็นสิชาแต่ไม่ใช่ชามะนาวอ่ะมีองุ่นมีส้มมีอะไรอย่างเงี้ยครับก็น้ำผลไม้ทั่วไป นะครับแต่เดี๋ยวเรามาดูอาหารกันดีกว่าว่าแบบน่ากินขนาดไหน ขอทำท่าแบบคาบีนิดนึงคือมาแล้วมาแบบเต็มมากจะบอกว่าเราสั่งกันแบบแค่ชุดเบาๆอ่ะ499บวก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 ได้ป่ะ
เออ
499บวกบวก
500 กว่าบาทอะรวมแล้ว500 กว่าบาท
ก็ตก 500กว่าบาทนะครับแต่แบบอันนี้ยังไม่หมดนะคือเดี๋ยวบรรดาพวกของดิบมันจะมาเยอะกว่านี้นะครับแบบ เยอะมากอันนี้เนื้อ ก็แบบมี เห็นไหมมีแบบทุกแบบเลยใบพายอายนะครับแล้วก็อันนี้เป็นรวม sashimi เนาะรวม sashimi นะครับแล้วก็กิมจิ
มาอีกแล้ว
ยังไม่จบ เกี๊ยวซ่านะครับ จะบอกว่าเวลามากับน้องอ่ะ ตอนนี้ก็จะแบบเต็มของเต็มมากแต่สักพักหนึ่งอ่ะพอเริ่มอิ่มปุ๊บจะเริ่มมีการเกี่ยงกันละผมมั่นใจว่าทุกคนต้องเป็นแบบนั้น ว่ามึงสั่งมาไม่ใช่หรอ ใช่ ครับ ตอนนี้คือแค่ต้นไงยังไม่มีการพูดกันนะครับ นี่เมื่อกี้อยากจะโชว์น้ำจิ้มเขา ขอ น้ำจิ้มเขาก็กระเทียม อะไรพริกนะครับแล้วก็ซอสพริกเกาหลีนะสายเกาต้องชอบนะแล้วก็มะนาว มะนาวมะนาวมะนาวแล้วก็ซอสโชยุน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ หลากหลายมากเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะ กินแล้ว นะครับโอเค อันนี้เรากำลังจะมากินแซลมอนยูสุ นะครับเนี่ยมียูสุด้วยแล้วก็แบบมี ไข่ปลาน้อยๆอยู่แล้วก็แซลมอนนะครับอันนี้ซูชิเนาะ นะครับกินก็แน่นอนต้องมากับ ฮัลโหลหมดไหม
มันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้หมดไหม
ทาโกะเออทาโกะไง
หมดแหละไม่ใช่ทาโกมันเป็นแซลมอน burn อ่ะ
เออน่ากินว่ะ
อ้าวไม่จบเอานี้ก่อนเอานี้ก่อน เริ่มสับสนแล้วเริ่มสับสนแล้วจะกินอะไรก่อนดี
อ่ะกินอันนี้ก่อน
อันนี้ก่อน อันนี้ก็ถือไว้เพราะว่า ไม่มีที่วางแล้วอันนี้ อันนี้ก่อนเลยดูความสดโอเคนะสดเลยแหละแต่มือถือผมจะปลิวไหมเนี่ย หนึ่งคำงามๆเฮ้ยสดสดอร่อยแน่นอน จะบอกว่า มีแซลมอน แล้วมันจะมีกลิ่นหอมๆของยูสุอ่ะเป็นแบบ มาแบบมันอูมามิ <laughs> ใช้คำนี้ดีกว่าคือมันจะเข้ากันมากเลยแบบมีกลิ่นแซลมอนมีส้ม แล้วแบบหอมอันนี้ดีอันนี้ดีแบบลงตัวดีอ่ะแต่ว่า มันตกไปครึ่ง อันนี้น่ากิน อันนี้เลยดีกว่ากินเลยดีกว่าเพราะว่ามาใหม่ๆร้านนี้ผมจะบอกว่า เขาทำใหม่นะครับเขาแบบไม่ได้มีในตู้นะคือทำแล้วก็แบบเสิร์ฟทำแล้วเสิร์ฟเลย กินเลยแล้วกัน อารมณ์เหมือนแบบเนี่ยเขาแบบมีผมชอบนะเนี่ยอันเนี้ยกินกับแบบ เทมปุระใช่ปะ อ่ะดู ดีงามอ่ะเอาเข้าปากเอ้ยไม่เอาขออันนี้หน่อย อร่อย วางไหนก่อน นี่ครับอันนี้ จะบอกว่าอันเนี้ย recommend เลยคือถ้ามา เทนโจ มาเทนโจมาเทนโจต้องกินแซลมอนอะโวคาโดช็อตนะครับคือมันลงตัวมันจะเป็นเหมือนกับเมื่อกี้ครับเหมือนเนี้ยเหมือนตัวแซลมอนยูสุอะผมว่ามันลงตัวมากเลยคือแบบมีความแซลมอนมีความอะโวคาโดแล้วก็คือช็อตอะช็อตแบบ ได้อะกินเลยกินเลยใช่ป่ะหรือต้องจิ้มไม่ต้องจิ้มมั้งรู้สึก จิ้มดีกว่า แต่จะบอกว่า ไม่จิ้มก็ได้เพราะว่า มันมีความเผ็ดๆมีอะโวคาโด แล้วก็มีแซลมอน แล้วมันหอม คือหอมอะครับแบบมันลงตัวมากเลยคือแบบเหมือนแก้วนึงคือเหมือนเราได้กินค็อกเทลที่แบบ ช็อตอะอร่อยอะอันนี้คือนำเสนอเลยอยากให้มา ฉ่ำๆเลยอะแล้วก็จิ้มกับอะไร <laughs> จิ้มกับอะไร นี้ใช่ไหมครับอันนี้ก็แนวเกาหลีเนาะแบบชิ้นใหญ่ๆอะ ดูดิว่า จะเต็มฉ่ำไหมเต็มอิ่ม ยังเคี้ยวไม่เสร็จเลย เนื้อเหนียวนิดนึง จะบอกว่า น้องบอกว่า ถ่ายเอง แต่กิน อันนี้คือสั่งมาจานที่2แล้วอะครับคือ จะบอกว่าเป็น ปลาหมึกที่แบบสดและดีงามมากอ่ะ คืออร่อยแต่พวกนี้ต้องบอกเลยนะว่าเขาว่าเป็น ปลาหมึกแบบ เกรดกินสดได้อ่ะแบบไม่ได้กินแล้วแบบ เป็นพยาธิอะไรอย่างเงี้ยนะ ดูดิ จะได้กินไหมเนี่ยดูความสด สดจริงอ่ะ ริมๆเลย กิน อีกนิดนึง ปลาหมึกยักษ์เนี่ยดูดิความสดอะมาคือเขาแล่ให้ใหม่เลยไงคือก็ดีงามตรงนี้แหละ ดูดิว่าความฟินจะเหมือนกับ ปลาหมึก ไม่ได้ปลาหมึกยักษ์หรือเปล่า อาจจะเละๆหน่อยนะฮะ เพราะว่าผ่านศึกมาเยอะสำหรับน้ำจิ้ม ฟินจริง คือฟินแบบ เหมือนกับแบบ ฉันยอมกับชีวิตนี้แล้ว อร่อยจริง เริ่ม ครับแล้วเราก็ กินกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ1ชั่วโมงครึ่งนะคือสั่งอาหารได้ชั่วโมงครึ่งแล้วก็ อยู่ในร้านได้2ชั่วโมงนะครับแล้วก็ทั้งหมด กี่รายการ47จาน <laughs> กินแบบพายุลงมากอะ47จานอะคุ้มมากเลยนะครับก็ตก เฉลี่ยคนละประมาณ450ประมาณ500อะ500ตก500กว่าๆก็คุ้มทีเดียวนะครับก็ ถ้าอยากชมคลิปชม การเที่ยวการกินอะไรต่างๆนะครับติดตามได้ที่ I am Siam นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับ